อื่นนะฮะเราจะต้องไปดูวงจรก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูสายการต่อเนี่ยอาจจะงงนะครับ ไปดูวงจรกันเลยฮะ วงจรเริ่มต้นที่แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 8S 15 mAh สายสีแดงขั้วบวกของแบตจะต่อผ่านไดโอด 1N5408 มาหาขั้วบวกของแจ็ค DC ชาร์จตามรูปนะครับขาแอโนดจะอยู่ฝั่งแจ็คชาร์จนะครับ แล้วก็ขาแคโทดจะอยู่ฝั่งแบตเตอรี่ สายสีดำต่อมาหาขั้วลบของแจ็ค DC ชาร์จและทำการต่อสายไฟบวกนะครับ ออกจากขั้วบวกของแบตมาผ่านสวิตช์ soft start นะฮะ ออกจากสวิตช์ soft start จะมาหาโมดูลวัดแบตเตอรี่นะครับ ไฟขั้วบวกจาก soft start นะครับ จะมาผ่าน main switch ตัดต่อไฟ LED มาเข้า step down XHLM 2596 ลดไฟจากแบต 29.2 โวลต์เป็น 5 โวลต์มาเลี้ยง LED ไฟโชว์ ไฟจาก main switch ชุดที่ 2 นะฮะ จะมาผ่าน step down ตัวที่ 2 นะครับ ลดไฟจากแบตลงเหลือเป็น 26 โวลต์มาเลี้ยงบอร์ดปรีไมค์ ZK-AMP และไฟเลี้ยงชุดที่ 3 จาก main switch soft start จะมาผ่าน Step Up Boost Converter PW 1200 นะฮะ ปรับไฟ 29.2 โวลต์จากแบตขึ้นเป็น 48 โวลต์เพื่อที่จะไปเลี้ยงบอร์ดแอมป์จิ๋วบลูทูธต่อไปนะครับ นี่ก็คือภาคจ่ายไฟในส่วนของการต่อ step down 2 ตัวและก็ step up 1 ตัวนะครับ ในกรณีที่เราจะลดไฟจากแบตไปเลี้ยงไฟโชว์ LED และก็ปรีไมค์ ZK-AMP นะฮะ ครับอยู่1โวลต์นะครับ นี่